สวัสดีครับ ยัง 13 กันยานะครับ ระหว่างที่รอ ไม้รอเตาอะไรเงี้ยของถ่านแบบถังครึ่งเนี่ย ผมก็วิจัย เตาเผา 200 ลิตรแบบตั้งนะครับ เป็นเตา อบฟืนได้ไม้นะครับ ไปด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ฮิตมากเลยในยุคคลิป YouTube นะแนวคิดในวันนี้นะครับ ผมจะทำแบบนี้ ก็คือ ความจริงแล้วไอ้ตัวเตาผมเนี่ยมันไม่ได้สูงขนาดนี้หรอกแต่ว่าผมต่อตัวนี้ไปเพื่อเพิ่มแรงดูดออกซิเจนจากด้านล่าง เพราะว่าท่อมันสูงขึ้นเนี่ย แรงดูดก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ คืออย่างนี้ครับ เตาอบของผมเนี่ยคือเตาสแตนเลสเนี่ยนะครับ ถ้าหลายท่านดู YouTube ของผมเนี่ยจะเห็นแล้วเตาสแตนเลสนะครับ วางอยู่ในถัง 200 ลิตร ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่ฉนวนนะครับ เพราะว่า จากเดิมที่ผมเผาไป2ครั้งผมใส่ฉนวนแล้วเผาด้านล่างเนี่ย มันทำอุณหภูมิได้ไม่ถึง 600 เลยครับ เพราะว่าเตามันเล็ก ไม่ถึง 600 ไฟกระบวนการก็จบละเป็นถ่านแล้วก็เป็นถ่านที่คุณภาพไม่ดีด้วยนะครับ ความต้านทานสูงกว่า 2 เมกะโอห์มนะครับ ครั้งนี้ผมก็เลยทดลองโมเดลนี้ครับ ก็คือ ช่วงแรกเนี่ยผมจะเผาจากด้านล่างไม่ได้ใส่ฉนวนนะครับ เป้าหมายในช่วงแรกก็คือผมจะ ไล่ความชื้นในเตาอบ เพราะว่าฟืนบางส่วนเนี่ยมันเป็นไม้หมาดนะครับ แล้วก็บางส่วนเป็นไม้ดิบ ผมใส่มังคุดใส่อะไรเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะเผาไล่ความชื้น ผมจะเผาแบบลืมเวลานะครับ ก็ดูเพราะว่าผมก็จะรู้อุณหภูมิในถัง อุณหภูมิในถังก็เครื่อง Data Logger อันเดิมนี่แหละครับ แต่วัดที่จุดเดียวนะครับ ลึกลงไปใน ตัวเนี้ย thermocouple ตัวเนี้ยจิ้มลงไปในถังประมาณคืบหนึ่งนะครับ ก็จะเผาไล่ความชื้นไปที่100กว่า จนอุณหภูมินิ่งนะครับ แล้วจากนั้นแผนของผมก็คือผมก็จะหยุดเตาด้านล่าง แล้วผมจะเอากะลามะพร้าวซึ่งค่าความร้อนสูงที่สุดเท่าที่เราจะมีเนี่ยนะครับ เอาใส่เข้าไปด้านข้าง นะครับ แล้วผมก็จะจุดด้านบนนะครับ หรือที่ท่านอาจารย์เรียกว่า TLUD เนี่ยนะครับ <laughs> จุด updraft จุดด้านบน คือไฟก็จะไหม้จากด้านบนลงไปโดยที่ผมจะถอยฟืนด้านล่างออกให้หมดนะครับ กระบวนการก็น่าจะเพิ่มอุณหภูมิคำว่าน่าจะนี่คือสมมติฐานนะครับ ดูซิว่ามันจะเพิ่มอุณหภูมิในถังอบไปได้เท่าไหร่ ถ้าได้เกิน 700 ก็มาฉลองกันนะครับ <laughs> ลาไปก่อนนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ